ภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าปนความฮาเกี่ยวกับโลกที่มีกฎประหลาดๆที่มีชื่อเรื่องว่า The Lobster โสด เหงา เป็น Lobster วันนี้เราจะมาสปอยให้ได้รับชมกันทุกคนจะได้ดูจริง เป็นเรื่องราวที่เกิดจากกฎที่มนุษย์ได้ตั้งขึ้นว่า ทุกคนต้องมีคู่ หากไม่มีคู่จะต้องถูกส่งไปอยู่ในโรงแรมและหาคู่ให้ได้ภายใน สี่สิบห้า วัน หากพวกเขาทำไม่ได้ จะต้องถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์ที่พวกเขาต้องเลือก แค่นี้ก็น่าสนใจแล้ว เราไปรับชมสปอยกันดีกว่าครับ ก่อนที่จะไปถึงเนื้อเรื่องที่เราจะสปอย เรามาแนะนำตัวละครหลักๆในเรื่อง The Lobster โสด เหงา เป็น Lobster กันดีกว่าครับผม หลักๆแล้วจะถูกดำเนินเรื่องโดยชายที่มีชื่อว่าเดวิด เขาจะนำพาเราไปรู้จักกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีตัวละครหลักที่สำคัญสำคัญอื่นๆอีกมากมาย เราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลย เดวิด ชายหนุ่มโสดและมีสายตาสั้นที่ถูกภรรยาทอดทิ้งไปหาสามีใหม่ ถูกนำตัวมาอยู่ที่โรงแรมและต้องหาคู่ให้ได้ก่อนครบกำหนด สาวสายตาสั้น หญิงสาวผู้มีสายตาสั้นเหมือนกับเดวิด อาศัยอยู่ภายในป่าไม่ห่างไกลจากโรงแรมที่เดวิดต้องอยู่ ภายในนั้นอาจจะต้องการจากการหลบหนี หัวหน้ากลุ่ม The Loner หญิงสาวที่เป็นหัวหน้ากลุ่มผู้หลบหนี ตั้งถิ่นฐานอยู่ภายในป่า รวบรวมคนที่หลบหนีออกจากโรงแรมและใช้ชีวิตตรงกันข้ามกับคนในเมือง เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นจากการพาเราไปรู้จักกับโลกที่เต็มไปด้วยคนที่มีคู่ และมีกติกาว่าห้ามเป็นโสด เพราะถือว่าเป็นการก่ออาชญากรรม หากใครไม่มีคู่จะต้องถูกส่งตัวไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ต่างจากเรือนจำ เพื่อที่จะต้องหาคู่ให้ได้ภายใน สี่สิบห้า วัน มิเช่นนั้นจะต้องถูกเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นสัตว์ต่างๆตามที่เลือกเอาไว้ ในเวลาต่อมาเราจะได้รู้จักกับชายที่มีชื่อว่าเดวิด ซึ่งเขานั้นถูกภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานานถึง สิบเอ็ด ปีทิ้งไปหาชายคนใหม่ เขาถูกนำตัวมาที่โรงแรมดังกล่าว พร้อมๆกับหมาของเขาที่ชื่อว่าบ๊อบ ซึ่งนี่ก็คือพี่ชายของเขานั่นเอง ที่ไม่สามารถหาคู่ได้จนต้องกลายเป็นสัตว์ตามกฎ และเมื่อเดวิดถูกบังคับให้เซ็นสัญญาของโรงแรม เขาก็ต้องหาคู่ให้ได้ แต่ต้องมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน เช่น เดวิดมีสายตาสั้น คู่ของเขาก็ต้องสายตาสั้นเหมือนกัน ซึ่งภรรยาที่ทิ้งไปก็ไปมีแฟนใหม่ที่สายตาสั้นเช่นเดียวกัน หลังจากนั้น เดวิดก็ได้มาที่ห้องพักที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้ และได้พบกับผู้จัดการโรงแรมและสามีของเธอ เธอได้ถามเดวิดว่าอยากจะเป็นสัตว์อะไรหากไม่สามารถหาคู่ได้ตามกำหนดไว้ เขาจึงตอบว่าอยากเป็นกุ้ง lobster เพราะมีอายุยาวนานถึงหนึ่งร้อยปี มีเลือดสีน้ำเงินแบบผู้ดี และยังสืบพันธุ์ได้ตลอดเวลา เมื่อตอบเสร็จ เขาก็ถูกล็อกกุญแจมือข้างขวา เพราะทางโรงแรมมีกฎห้ามช่วยตัวเองเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะถูกลงโทษในทันที ในเวลาต่อมาที่ห้องอาหารก็ได้พบกับเพื่อนใหม่สองคนอย่างจอห์นและโรเบิร์ต และหลังจากนั้นผู้จัดการก็ให้ทุกคนขึ้นมาแนะนำตัว และในวันนี้จะมีการจัดการเต้นรำหาคู่กัน เดวิดเข้าไปขอสาวที่มีลักษณะเด่นก็คือมีเลือดกำเดาไหลบ่อย จอห์นขอสาวที่ชอบกินบิสกิตเต้นรำ และโรเบิร์ตเลือกสาวที่ไร้อารมณ์ความรู้สึกตั้งแต่เกิดมาเป็นคู่เต้นรำ แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่มีอะไรเข้ากันเลยกับพวกเขา ทำให้พวกเขาล้มเหลวในการหาคู่สำหรับคืนนี้ ในเช้าของอีกวัน ทางโรงแรมจัดให้เหล่าคนโสดต่างต้องเอาปืนไฟฟ้าไปล่าตัวพวก The Ghost Runner ที่อาศัยอยู่ภายในป่า พวกเขาก็คือบุคคลที่ไม่อยากจะอยู่ในโรงแรม จึงได้ทำการหลบหนีออกมาและมาใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ แล้วรางวัลของการล่านั้นก็คือ หนึ่งคนเท่ากับเพิ่มเวลาหาคู่หนึ่งวัน แต่เดวิดกลับล่าใครไม่ได้เลยในวันนี้ หลังจากที่กลับมาที่โรงแรมก็จะมีแม่บ้านที่มาช่วยผ่อนคลายทางเพศแทนกฎที่ห้ามช่วยตัวเอง เพื่อที่จะให้คนในโรงแรมอยากหาคู่มากขึ้น หลังจากนั้นเดวิดก็ต้องออกตามล่า The Loner อีกในวันถัดไป และได้พูดคุยกับสาวที่ชอบกินบิสกิต และได้รู้ว่าเธอนั้นยอมตายดีกว่าจะกลายเป็นสัตว์ จนวันหนึ่ง จอห์นเพื่อนของเดวิดไปว่ายน้ำที่สระ เขาก็ได้พบกับสาวที่เลือดกำเดาไหลเป็นประจำ จึงได้สนใจเธอ แต่เขาก็เป็นคนที่ขากระเพกอีก จึงได้เอาหน้าตัวเองของไปกระแทกกับพื้นขอบสระก็เลือดกำเดาไหล สร้างเรื่องว่าเขานั้นเลือดกำเดาไหลบ่อย ทำให้ทั้งสองได้คบกัน และทางโรงแรมก็ได้แสดงความยินดี พร้อมกับให้อยู่ในห้องสุดหรูกันก่อนที่จะออกไปใช้ชีวิตจริง เพื่อทดสอบว่าอยู่ด้วยกันได้หรือไม่ ในเช้าวันรุ่งขึ้น สาวที่ชอบกินบิสกิตโดดตึกฆ่าตัวตาย โดยที่เดวิดเห็นและรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกผิดกับหญิงสาวที่ไร้อารมณ์มาตั้งแต่เกิด ทำให้เดวิดพยายามทำตัวไร้อารมณ์ เพื่อที่จะได้คบกับเธอ โดยการเข้าไปพูดคุยและลงไปแช่ในอ่างน้ำเช่นเดียวกัน สาวไร้อารมณ์ทดสอบเดวิดด้วยการแกล้งตาย แต่เดวิดก็ไม่สนใจ ทำให้ทั้งคู่ได้คบกันและโรงแรมก็จัดห้องพักให้ทั้งสองสาวไร้อารมณ์อยากจะทดสอบอีกครั้ง จึงเตะบ๊อบหมาที่เป็นพี่ชายของเดวิดจนตาย แต่เดวิดก็ไม่สนใจ แต่ภายหลังแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำ จนเธอจับได้และจับเดวิดส่งผู้จัดการ โชคดีที่แม่บ้านมาช่วยเอาไว้ได้ และเดวิดก็หลบหนีออกจากโรงแรม เดวิดได้หนีเข้าไปในป่าเพื่อเข้าร่วมกับกลุ่ม The Loner หัวหน้ากลุ่มต้อนรับเขาเป็นอย่างดี แต่หารู้ไหมว่าเธอตั้งกฎของที่นี่ไว้ว่าห้ามมีคู่เด็ดขาด ทุกคนต้องอยู่คนเดียว ตรงข้ามกับการใช้ชีวิตในเมืองและโรงแรม แต่ในกลุ่มนี้ก็จะมีสาวคนหนึ่งที่สายตาสั้นเหมือนกับเดวิด และทั้งคู่ก็รู้สึกชอบกันตั้งแต่แรกพบ แต่ก็ทำได้เพียงแค่พูดคุยธรรมดาเพื่อปกป้องกันจากการลงโทษ หลังจากนั้นผู้คนในโรงแรมก็ออกมาล่ากลุ่ม The Loner จนกระทั่งเดวิดได้พบกับโรเบิร์ตที่เหลือเวลาหาคู่เพียงสองวัน เดวิดพยายามเกลี้ยกล่อมเขาว่าจะช่วยเหลือ และสาวสายตาสั้นก็ได้เข้ามาช่วยเดวิดเอาไว้ หลังจากนั้นแม่บ้านที่ช่วยเดวิดเอาไว้ก็เอาของมาให้หัวหน้ากลุ่ม เพราะอันที่จริงแล้ว เธอเป็นสายสืบที่ถูกส่งเข้าไปในโรงแรม เพื่อที่จะนำของที่กลุ่ม The Loner ต้องใช้มาให้ ผู้คนภายในกลุ่มจะต้องแต่งตัวแบบคนในเมือง และออกไปซื้อของใช้และเสบียงภายในเมืองมาเป็นคู่ เดวิดกับสาวสายตาสั้นออกไปเป็นคู่กัน ทำให้พวกเขารู้สึกดีต่อกันมากขึ้น หลังจากกลับมาในป่า หัวหน้ากลุ่มต้องการที่จะบุกเข้าไปในโรงแรมเพื่อเปิดโปงพวกเขา เดวิดได้ไปเปิดโปงจอห์นให้กับสาวเลือดกำเดาไหลฟังว่าเขาแกล้งทำเป็นเหมือนเธอ ส่วนหัวหน้ากลุ่มจับผู้จัดการเป็นตัวประกัน แล้วสั่งให้สามียิงเธอและจะไว้ชีวิต แต่เขาก็กลับไม่ลังเลลั่นไกในทันที แล้วก็พบว่าปืนไม่มีกระสุน หัวหน้ากลุ่มทำให้ผู้คนแตกคอกันได้แล้วจึงกลับมาในป่าอีกครั้ง หลายวันต่อมา เดวิดและสาวสายตาสั้นมีความรักต่อกัน และได้ตั้งใจจะหนีไปด้วยกัน แต่แม่บ้านกลับพบสมุดจดแผนการของสาวสายตาสั้น และนำไปบอกหัวหน้ากลุ่ม เธอโกรธมากจึงได้พาสาวสายตาสั้นไปทำเลสิกในเมือง แต่จริงๆแล้ว เธอต้องการให้สาวสายตาสั้นตาบอดไปตลอดกาล และจะได้คู่กับเดวิดไม่ได้ เมื่อสาวสายตาสั้นรู้ความจริง เธอก็แค้นและจะฆ่าหัวหน้ากลุ่ม แต่กลับใช้มีดแทงไปโดนแม่บ้านจนตายแทน หัวหน้ากลุ่มก็ได้ปล่อยเธอไป สาวสายตาสั้นทำได้แค่บอกความจริงกับเดวิดว่า เธอตาบอดและคงคู่กันไม่ได้อีก แต่เดวิดยืนยันจะดูแลเธอเพราะรักเขาจริงๆ เขาจึงแอบไปตีหัวหัวหน้ากลุ่มให้สลบและมัดเธอเอาไว้ ท่ามกลางฝูงหมาป่า หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เข้ามาในเมืองและไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เดวิดขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หยิบมีดขึ้นมาและหวังจะแทงให้ตาบอดเช่นเดียวกับหญิงสาวที่เขารัก และหนังก็ได้ตัดภาพไปที่สาวตาบอดที่กำลังนั่งรอเดวิดอยู่ บทสรุปเรื่องราวสุดดราม่าทั้งหมดภายในหนังเรื่อง The Lobster โสด เหงา เป็น Lobster หนังดราม่าหนังโรแมนติกที่ได้เริ่มจากกฎแปลกๆของโลกที่ห้ามทุกคนเป็นโสด จนต้องบังคับให้คนที่ไม่มีคู่ไปหาคู่ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งให้ได้ภายใน สี่สิบห้า วัน และก็ต้องเลือกสัตว์ที่อยากจะเป็น หากทำไม่ได้ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นมีผู้หลบหนีและเข้ามาเปิดโปงในที่สุด ถ้าท่านชื่นชอบหนังเรื่องนี้ สามารถดูได้ที่เว็บ Chaophrayafilm หรือถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย ขอบคุณครับ